สวัสดีครับ ชื่อนายเทียรวิทย์ครับชิระปัญญานนท์ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ สาขาวิชาการแพทย์แผนจีนครับผม ความพร้อมในวันนี้ก็เตรียมตัวมาหลายอาทิตย์แล้วครับ มีการซักซ้อมพิธีการแล้วก็ที่พักหลาย ๆ อย่างครับผม การเรียน ห้า ปี ทางมหาลัยให้ทั้งความรู้ให้มิตรภาพให้ หลาย ๆ อย่างที่ ไม่สามารถหาได้จากข้างนอกครับ ความประทับใจตลอดการเรียนก็ต้องขอบคุณทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆครับเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากครับ ความภาคภูมิใจต่อมหาวิทยาลัยคือภูมิใจมากครับที่ได้เรียน มหาลัยนี้ครับรู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่อบอุ่นแล้วก็ดีมากๆครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บัณฑิตนะคะ มาจากสาขาการจัดการทั่วไปค่ะ พี่มาตั้งแต่เช้าประมาณตีสี่ตีห้านะคะ มาตอนแรกก็มืดๆไม่ค่อยเห็นคนเนาะ แต่พอได้เห็นแสงสว่างอะค่ะ ก็รู้สึกได้ว่าโอ๊ยบัณฑิตมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็มาเยอะมาก เราก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกดีใจแทนบัณฑิตเนาะ ไม่ว่าจะเป็น บัณฑิตของเราเองหรือว่าบัณฑิตทั่วๆไปนะคะ ก็รู้สึกว่า สมการรอคอยนะคะที่ที่ที่รับปริญที่ได้รับปริญญา เพราะว่าเราก็รอคอยโมเมนต์นี้แล้วก็ การรับปริญญานี้มานานนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ที่ว่าพี่บัณฑิตได้รับ ได้รับปริญญาในวันนี้ค่ะ ก็มีความสุขดีค่ะ
สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ที่แบบว่าลูกหลานได้จบในวันนี้ได้รับปริญญาในวันนี้ค่ะ แล้วก็ ทุกคนดูแบบว่า มีความสุขค่ะ